กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อ ตอน ผู้นำห่วย ใช้อารมณ์ข่มลูกน้องสมองนาย ช่างน่าอายเป็นผู้นำเอาแต่ใจ ไร้เหตุผลบ้าอำนาจชี้นิ้วใช้ ไร้เยื่อใยไม่เป็นมิตรเห็นแก่ตน เอาความคิดของตัวเองตั้งตนใหญ่ หูข้างไหนก็ไม่ฟังน่าฉงน ห่วงแต่งานลูกน้องแย่ไม่แคร์คน หวังแค่ผลไม่ถนอมจิตใจกัน มีถูกบ้างมีผิดบ้างนั่นลูกน้อง คือพวกพ้องที่ร่วมงานควรขบขัน ช่วยกันคิดแก้ปัญหาใช่ดับฝัน ใช่ทางตันด่าไว้ก่อนเป็นยอดดี มีเหตุผลฟังลูกน้องผู้นำเด่น มีขี้เล่นบ้างเล็กน้อยสร้างสุขี ใช่ต้องเครียดต้องจริงจังทุกนาที ใจกว้างมีเหตุผลมีเหนืออารมณ์